ขอความเจริญในธรรมจะมีแด่ญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย อาตมาภาพจะนำพระสูตรมาเผยแผ่ให้กับบรรดาญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย ได้รับรู้รับฟัง พระสูตรที่อาตมาภาพจะนำมาเผยแผ่ชื่อว่า อนัตตลักขณสูตร สูตรที่ว่าด้วยเรื่อง หลุดพ้นจากอาสวะเพราะ ไม่ถือมั่น ข้อความในพระสูตรนี้ก็มีว่า พระผู้มีพระภาคตรัสว่า ภิกษุทั้งหลาย อริยสาวกผู้ได้สดับเห็นอยู่อย่างนี้ ย่อมเบื่อหน่าย แม้ในรูป ย่อมเบื่อหน่าย แม้ในเวทนา ย่อมเบื่อหน่ายแม้ในสัญญา ย่อมเบื่อหน่ายแม้ในสังขาร ย่อมเบื่อหน่ายแม้ในวิญญาณ เมื่อเบื่อหน่ายย่อมคลายกำหนัด เพราะคลายกำหนัด จิตย่อมหลุดพ้น เมื่อจิตหลุดพ้นแล้วก็รู้ว่าหลุดพ้นแล้ว รู้ชัดว่าชาติสิ้นแล้ว อยู่จบพรหมจรรย์แล้ว ทำกิจที่ควรทำเสร็จแล้ว ไม่มีกิจอื่นเพื่อความเป็นอย่างนี้อีกต่อไป พระผู้มีพระภาคได้ตรัส อนัตตลักขณสูตรนี้จบแล้ว พระปัญจวัคคีย์มีใจยินดี ต่างชื่นชม พระภาสิทธิ์ของพระผู้มีพระภาค เมื่อพระผู้มีพระภาค ตรัส ไวยาวัจกรภาสิทธิ์นี้อยู่ พระปัญจวัคคีย์ก็มีจิตหลุดพ้น จากอาสวะ เพราะไม่ ถือมั่น ข้อความเหล่านี้มาในพระสูตร สังยุตตนิกาย ขันธวรรค พระไตรปิฎก เล่มที่สิบเจ็ด ข้อที่ห้าสิบเก้าหน้าที่เก้าสิบหก อาตมาภาพนำมาเผยแผ่ให้กับบรรดาญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย ได้รับรู้รับฟังเพื่อเป็นเครื่องประเทืองปัญญา และ ได้นำคำสั่งสอน ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าไปประพฤติปฏิบัติ เพื่อ ความหลุดพ้นไปจากความทุกข์ องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ตรัสรู้มาก็เพื่อที่จะบอกทางให้กับเวไนยสัตว์ทั้งหลาย ได้พ้นทุกข์นั่นเอง ฉะนั้นคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้านั้น เป็นคำสัตย์คำจริง เมื่อผู้ปฏิบัติตามแล้ว ก็ย่อมได้ผลตามสมควร แก่การที่ตนเองประพฤติปฏิบัติ ตามหลักธรรมที่พระองค์ได้ ตรัสสอนเอาไว้นั่นเอง อาตมาภาพ ได้นำพระธรรมคำสั่งสอนมาเผยแผ่ให้กับบรรดาญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย ได้รับรู้รับฟัง จะได้ประพฤติปฏิบัติสืบต่อไปอาตมาภาพขออนุญาตให้ญาติโยมจะมีความสุขมี